สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะเอาภาพยุค แปดสิบ มาฝากนะครับ นี่คือบริเวณข้างวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศสมัยก่อนนะครับเราจะเห็นผู้คนพระสงฆ์นะครับและ การเดินทางของคนสมัยก่อนนะครับซึ่งมีทั้งแท็กซี่นะครับและก็รถโดยสารนะครับ คลาสสิกมากเลยนะครับ และนี่คือน้องๆที่เดินทางไปโรงเรียนนะครับเราจะเห็นว่าจะหิ้วกระเป๋านะครับซึ่งจะหนักมากเลยครับและก็มีเข้าออกไปโรงเรียนด้วยนะครับซึ่งต่างกับสมัยนี้ครับที่มีพ่อแม่ขับรถไปส่งนะครับซึ่งเวลาพักเที่ยงก็จะมีการรวมกลุ่มกันกินข้าวอย่างนี้ครับ เป็นความสุขของเด็กนะครับ เมื่อกินข้าวเสร็จบางคนก็ไม่มีน้ำก็ไปกินน้ำจากเต็นท์ที่โรงเรียนนะครับ ไม่มีแก้วก็ใช้ปากรองอย่างนี้แหละครับ และนี่ก็คือบรรยากาศบนรถไฟชั้นสามในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งจะมีผู้คนจอแจนะครับ และบริเวณฝาบ้านสมัยก่อนก็ก็จะมีรูป นายหลวงนะครับและบรมสานุวงศ์นะครับซึ่งเรียกว่ารูปที่มีทุกบ้านนะครับ บรรยากาศของร้านตัดผม บาร์เบอร์ในสมัยก่อนนะครับ เนี่ยครับ ทรงนักเรียนครับใช้ใบมีดโกนเลยนะครับ และนี่คือการเดินทางของกลุ่มวัยรุ่นสมัยก่อนนะครับซึ่งมีสาวซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่คือ หนังขายยานะครับ ซึ่งจะเป็นหนังกลางแปลงนะครับเป็นความบันเทิงของคนสมัยก่อนนะครับ ซึ่งบางทีก็จะเป็นหนังวิกนะครับซึ่งจะมีการล้อม แล้วก็เก็บ ค่าตั๋วเข้าไปชมนะครับถ้าไม่เก็บค่าตั๋วก็จะเป็นหนังขายยานะครับซึ่งขายไปด้วยและก็ขายยา ไปด้วยนะครับ และนี่คือโรงสีข้าวของ คนสมัยก่อนนะครับก็จะประมาณนี้แหละครับ วิธีการหุงข้าวนะครับก็เรียกว่าหุงข้าวแบบเช็ดน้ำนะครับซึ่งจะรินน้ำตอนเดือดนะครับและก็ไป ตั้งหุ่นบนไฟนะครับเนี่ยครับก็เรียกว่าโยงหม้อนะครับแล้วก็ตะแกรงซ้ายตะแกรงขวานะครับเพื่อให้ข้าวสุกทั่วถึงนะครับ และนี่เวลาทำขนมนะครับก็จะมีการบดแป้งเองนะครับซึ่งเอา ข้าวสารใส่ข้างบนนะครับจะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะครับแล้วก็บดออกมาอย่างนี้ครับ เวลาเดือนเมษาก็จะมีน้ำแข็งใสให้กินนะครับ เขาเรียกว่าตูนน้ำแข็งนะครับซึ่งน้ำแข็งนี้ก็จะเป็นแป้งนะครับแล้วก็ตูนนะครับ และนี่คือไอศกรีมตัดนะครับสมัยก่อนฮิตมากเลยครับซึ่งมีหลายรสมากเลยนะครับ นี่คือลูกนุ่นนะครับ ซึ่งใช้ ในการทำที่นอนนะครับ ให้มันนุ่มๆนะครับ ซึ่งเอาฝ้ายข้างในนะครับ นี่คือไม้ขีดไฟสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ เวลาสมัยก่อนนะครับ เวลาค่ำคืนไม่มีไฟฟ้าเราก็จะใช้ตะเกียงนะครับ ซึ่ง ใช้น้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงนะครับ นี่คือบุหรี่นะครับ สมัยก่อนนะครับ จะขายกันอย่างนี้แหละครับ นี่คือช้อนเขียวนะครับ ซึ่งเป็นช้อนที่เคลือบสีเขียวนะครับ ป้องกันการเป็นสนิมนะครับ ซึ่งสมัยก่อนช้อนสแตนเลสไม่ค่อยมีนะครับ เวลาเสาร์อาทิตย์นะครับ เด็กๆก็จะออกไปหาปูหากบนะครับ ตามทุ่งนานะครับ การละเล่นในโรงเรียนสมัยก่อนนะครับ เนี่ยครับ กระโดดยางนะครับ ซึ่งสนุกมากเลยครับ และตามบ้านเราก็จะเล่นไม้ ม้าก้านกล้วยนะครับ ซึ่งเอาก้านกล้วยมาทำเป็นม้านะครับ นี่คือการสื่อสารสมัยก่อนนะครับ ใช้จดหมายนะครับ ความสุขของเราก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ อยู่ที่ตัวเรานะครับ เขาเรียกว่าความสุขอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ